รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ตรงนี้เนี่ยใกล้มากเดินทางมาไม่ถึง 15 นาทียังอยู่ในอำเภอแม่ริมนะครับเขาเซตไว้ให้สวยงามเหมือนสตูดิโอกลางแจ้งยังไงอย่างนั้นเลยถ่ายยังไงก็สวยแน่นอน
เราทานได้เลยนะ
เฮ้ย
นะ
โอ้โหเที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้นะครับผมโจอี้พามาเที่ยวที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หลายคนอาจจะคิดว่านี่คือสวนดอกไม้ทั่วไปแต่ที่นี่คือสวนเก๊กฮวยลุงแจ็คนะครับซึ่งเก๊กฮวยเนี่ยก็มีสรรพคุณและประโยชน์มากๆเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับลุงแจ็คกันว่าเพราะอะไรถึงได้ปลูกเก๊กฮวยบานสะพรั่งสวยงามขนาดนี้เขาบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวถ่ายรูปและอุดหนุนเก๊กฮวยของคุณลุงนะฮะวันนี้เนี่ยที่ผมตั้งใจจะไปเที่ยวกันที่แม่ริมนะครับมีทั้งหมด 4 สถานที่ด้วยกันที่แรกนะครับสวนเก๊กฮวยลุงแจ็คแล้วผมก็จะไปต่อที่อาลี่คาเฟ่แล้วก็จะไปลุยกันที่ เป็นสวนส้มครับเขาเรียกว่า My Garden หรือว่าสวนของฉันและที่สุดท้ายที่ตั้งใจก็คือ Mori Natural Farm แต่ก่อนอื่นจะไปเดินเล่นถ่ายรูปกับสวนเก๊กฮวยของลุงแจ็คกันไปกันนะฮะ สวัสดีครับลุงแจ็คหรือเปล่าครับ
อ้าวสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโจอี้นะครับแหมวันนี้เรามาเที่ยวสวนของคุณลุงแจ็ค
ครับผม
อย่างพวกนี้เนี่ยคือเป็นเก๊กฮวยมันมีกี่พันครับ
โอเคควยนี่มันมีสองสีเนาะสีขาวกับสีเหลือง
โอ้
สีเหลืองเนี่ยมันมีสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเยอะสีเหลืองเนี่ยมีสารฟลูออรินอยด์ของสวนลุงแจ้งนี่เราปลูกแล้วเพราะเราชอบโดยการส่วนตัว
ครับ
เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าถ้าเราปลูกโดยไม่มีสารเคมีเนี่ย
อ๋อ
แล้วปลูกเมืองไทยอย่างเงี้ย
ครับ
จะดีไหมก็เลยลองปลูกสีเหลืองเพราะเขามีสารฟลูออรินอยด์เยอะกว่าสีขาว
โอ
เพราะฉะนั้นสารอาหารที่มีประโยชน์เป็นทางยาเนี่ยก็ดีต่อร่างกายจะสูงมาก
้ จะดีมากๆเลย
แล้วเราก็เลยลงทุนลองปลูกดู
ครับผม
ว่ามันเป็นยังไงปรากฏมันได้ผลดีเพราะทางเชียงใหม่เนี่ยอากาศทั้งหลายแหล่แล้วก็เราก็เที่ยวเชียงใหม่เราอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วชอบ
ก็เลยมาลองปลูก
ลองปลูกดูแล้วพอมันสวยเพราะเราไม่
เก๊กฮวยแสดงว่า เมื่อก่อนคุณลุงก็ชอบกินเก๊กฮวย
ใช่แล้วมันสวย เราทำเป็นออร์แกนิกเนี่ยบางทีเนี่ยเราทานได้เลยนะ
เฮ้ยเราสามารถกินได้ทั้งตูมนี้เลย
ได้เลย
ครับ
ปลอดภัย 100% ลุงแจ็คการันตี
อืม
ตั้งดอกคล้ายๆเคี้ยวชิคเก็ต
อืม
นะ
อืม มันมีความขมนิดๆแล้วก็เผ็ดหน่อยๆ
แล้วมันจะ เผ็ดหน่อย
แต่เราท่องไว้ว่าดีต่อร่างกาย
ดีต่อร่างกาย <laughs> แล้วมันจะมีมินิมันจะโล่งจมูก
มันขมมากเลยครับคุณลุงแจ็ค แนะนำเนี่ยถ้าจะมาแล้วถ่ายรูปสวยก็คือควรมาในช่วงเช้า
ช่วงเช้าเนี่ยมันจะหอมมากเกสรเริ่มบานตอนเช้าไถกระหวยเป็นเหลืองใช่ไหมแต่ตอนเย็นเขาบอกอากาศสีมันฟุ้งแล้วเก๊กฮวยจะออกเป็นสีส้มๆเพราะนั้น
ดอกจะหอมมาก ครับ เฮ้ย
ตากล้องมืออาชีพอ่ะเขาจะมาตอนประมาณ 4-5 โมงเย็น
นี่ไงล่ะ
แล้วพอถ่ายเสร็จเขาจะรีแลกซ์แล้วเขาจะเย็น
โอ้ สบาย
สบายแล้วจะดี
ดูจากชุดคุณลุงก็น่าจะเชื่อนะมันว่าเย็นจริงๆ
<laughs> นี่ใส่ 3 ชั้นนะเสื้อหนาว
แล้วดูคุณลุงแล้วผมใส่ขาสั้นมาถามว่าผมหนาวไหม
เมื่อคืน 12 องศานะครับ12 องศาที่นี่
โอ้โห
ครับ
เย็นสบายมากมองไปด้านหลัง
เย็น ต้องใช้ฮีเตอร์
เห็นภูเขา
ภูเขาครับด้านหลังทางด้านนู้นที่จะไปปลายแม่ฮ่องสอนนะครับ
โอ้โห แล้วนอกจากนี้เนี่ยผมเห็นว่าตอนเดินเข้ามาเนี่ยคุณลุงมีเก็บแบบเก๊กฮวยที่มันแห้งแล้วด้วยมีจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมา
อ๋อ นอกจากเราทำฟาร์มเป็นออร์แกนิกธุรกิจหลักของเราคือเราทำเก๊กฮวยเป็น flower tea เป็นดอกเก๊กฮวยแห้งถ้าเราทานคนเดียวก็ใส่สัก 4-5 ดอกเนาะแล้วเขาก็จะบานไปเป็นดอกไม้สีเก๊กฮวยก็ออกมา
บานอยู่ในแก้ว
ใช่แล้วน้ำเก๊กฮวยก็ออกสีเหลืองๆ
ว้าว
แล้วก็ดื่มแบบเป็นชา
ผมอยากจะลองขอชิมน้ำเก๊กฮวยร้อนๆ
อ๋อยินดีครับทุกคนเลยยินดี
สักแก้ว แบบสดๆตรงนี้เลยได้ไหมครับ
ได้เลยยินดีไปที่ตรงนู้นเลยครับเชิญครับ
เชิญนะคุณลุงนำเลยครับผมไปแล้วโอ้
ไปทางต้นนู้น เชิญครับ
บรรยากาศดีมาก นี่คือชาเก๊กฮวยร้อนๆนะครับที่คุณลุงแจ็คเขาจะคอยต้อนรับบริการนักท่องเที่ยวมาลองจิบชาร้อนๆท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้แม่อะไรมันจะมีความสุขขนาดนั้นครับผม หอมดอกแก้ควยมากๆแล้วก็ไม่มีน้ำตาลรู้สึกได้ว่านี่คือชาแก้ควยที่จะทำให้คุณนั้นสุขภาพดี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 วู้ฮู้ กินกันไม่หายใจเลยเว้ย น้องหิวนะเนี่ย ดูน้องหิว โอ้โห มาใกล้ผมมากเลย โอ้โห exclusive มาก